ยังเป็นโตเป็นโตอยู่
แล้ว
ว้าว พี่น้องเอ้ย รอ อ่ะ ชิมนะ เป็นไง เป็นไง
โอ้ย สุดยอดเลย อร่อย
ใกล้แล้ว
ตัวมันลง เออ วางให้ดูหน่อย ยก วาง ยก วาง ยกขึ้นถุงมันที่
วาง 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 วางเลย
จะดู ได้กิโลจริงไหม
น่ะ เป๊ะ 1 กิโล ปลาไหลตัวละ 1 กิโล คักบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน สิเฮ็ดหยังกินมื้อแลงบ่ มื้อแลงบ่สิเฮ็ดกิน
เครื่องต้มยำ
สิเฮ็ดหยังกินก่อน
ต้มยำปลาไหล
ต้มยำปลาไหล นี่ขั้นตอนหมดนี่ ขั้นตอนหมดนี่
ขั้นตอน
มีหยังแน่ล่ะนี่
ขิง ข่า โอ้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริก หอมแดง คั่วให้มันมีกลิ่นหน่อยนึง หอมๆ
แล้วมาตำบ่
บ่แล้ว เทลงโลด
เทลงโลด โอเค รอต้มเด้อ ขั้นตอนต่อไปบัดนี้
หอมแล้วบ่
บ่หอมเลยบ่เว้ย ก็หอมอยู่เด้อล่ะ นี่ต้มปลาเป้าบ่นี่ ใส่พริกยัง
ใส่พริกเผา
ใส่พริกเผา อ๋อ ขั้นตอน นี่
นะ หอมแล้ว พอ เครื่องมันลง
แล้วก็ใส่เครื่องเนาะ ต้มยำปลาไหล เอาใส่ไปเลย
หอม เข้มข้น ตอนต่อไป
ต่อไปก็ใส่มะขามเปียกเนาะ ใส่หยังก็ได้ แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ ส้มตามฤดูกาล
มีส้มหยังก็ใส่เข้าไป
อ้าว รอให้น้ำเดือดก่อน คือผักชี ทั้งต้น ทั้งดอก ทั้งใบ ทั้งราก ผักชีลาว ผักชี
โอ้ ใส่อย่างซี้เลย ผักชี ผักชีลาว
เลย สมุนไพรใส่เยอะ
ๆ หยังก่อ ผักหอมหยังก่อนี่ ผักหอม
หอมเปรย์
ผักหอมเปรย์
ดอกมัน
รอซิมเด้อ เอฟซี
สูตรเด็ด
ใจกล้า ไผใจกล้าซิมบ่ อ้าว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย จักใหญ่จักน้อยแล้วเบิ่งเอาโลดนี่ ตัวละโล
<laughs> ลงไปแล้ว
เฮ็ดต้มยำเทื่อเดียวเลย ต้มเปรด โอ้ ต้มเปรดว่าซั่น
รสชาติออกยำ
ต้มเปรดก็ต้มเป็นโต
ต้มเปรด
เกลือ เครื่องปรุงมีรสดี
โอ้ย ขาดบ่ได้เนาะ รสดีนี่ บ่ว่าอยู่ไส บังเลย
น้ำปลาร้าต้มสุก
อันนี้
ตามไปด้วย
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้มสุก
ต้มเรียบร้อยเด้อ น้ำปลาร้านี่บ่ได้ดิบเด้อ ถูกสุขอนามัยอยู่ ปลา
พอก่อน
เรื่องรสชาตินี่แล้วแต่ผู้ใดมักแบบใด สิคนมันอยู่บ่นี่
บ่
คนจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันเสียรูปร่าง ปิด รอ ขั้นตอนบัดนี้ ทำน้ำจิ้มเด้อตอนนี้ ทำแจ่ว ทำแจ่ว อีสานบ้านเฮาว่าแจ่วจิ้ม แจ่วนี่แหละบ้านเฮา ปูน ทางปูนพด เฮ้ย หอมขนาด
กินอยู่บ่ทางนั้น
เฮ้ย หอม เดี๋ยวไปเจอกันนู่นล่ะ
เลย ไข่
ลืมขิงว่าซั่น เดี๋ยวขิงใส่อีกเนาะ เดี๋ยวใส่ขิง เชฟจังได๋บุ เชฟลืม
เชฟลืม เชฟจัดไม่ครบ
อ้าว เพิ่มขิง เพิ่มขิง เชฟลืม
ใส่หมดเลยสมุนไพรนี่
ว้าว หอมแล้วครับ หอมแล้ว หอมแล้ว หอมขนาด แม่นต้มขาหมูแล้วนี่ หอมอีหลี ว้าว
โอ้ กำลังแตก ใกล้แล้ว
คือต้มปลาดุกเนาะ
โอ้ แตกก็ใช้ได้
รออีกนิด รออีกนิด ตอนนี้เป็นการตำน้ำจิ้ม ตำแจ่ว ตำแจ่ว นี่ อันนี้พ่อบ้าน พ่อบ้านเป็นคนทำอาหารนะ งานประจำตอนเย็น
นี่แท้กิน
หอม น่ากินคัก
นั่นมันบ่แจ้ง
ต้มเปรด
ปลาไหล
ปลาไหล เกิดมาก็บ่ได้เคยกินดอก ต้มเปรดนี่ ตั้งแต่ทั่วไปก็บ่ค่อยได้กินอยู่แล้ว แถม ถั่วต้มถั่วหนึ่ง
ตัวนี้มันแห้งแล้ว ต้มแล้วบ่ได้ออกไปกิน
เอ้า ตอนนี้กำลังเดือด ใกล้สิได้ที่แล้ว รออีกนิด นี่ มีหยังแน่นี่ ขั้นตอนสุดท้าย ผักอีหลวง ผักอีหลวง
กะเพราตั้งส่าย
เออ กะเพรานี่ผักอีหลวงนี่เนาะ
เออ ผักอีหลวง
ผักอีหลวง
เขาฮู้จักอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย เว้าไปโลด นี่ผักอีหลวงนี่ หรือกะเพรา ตั้งส่าย
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ พริก เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ใกล้ละ ใกล้ละ รอแป๊บ อ่ะ ชิม เป็นไง เป็นไง
โอ้ย สุดยอดเลย อร่อย
ใกล้ละ ใกล้แล้ว เชฟเพิ่นว่าอร่อยว่าซั่น บ่อร่อยจักอย่างใดเลย เฮ็ดเองกินเองนี่ เนี่ย ได้ที่แล้วบ่นี่
แตกบานแล้ว
ว้าว พี่น้องเอ้ย รอซิม รอซิม
น่ากิน น่ากิน
มาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายบาดนี้ สมุนไพรลงไปเยอะๆ ใกล้แล้วบาดนี้ ตอนสุดท้ายแล้ว ใกล้สิได้ซิมแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วบาดนี้ เดี๋ยวรอเสิร์ฟ รอเสิร์ฟบาดนี้ ตอนนี้กำลังรอเสิร์ฟอยู่ รอสักพัก สิได้ซีมให้เอฟซีได้ดู เกิดมาก็ยังบ่เคยกินดอกต้มเปรต มื้อนี้ล่ะสิลองซิมเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ เดี๋ยวรอเจอกันเนาะครับเนาะ โน่นแหละ บัดอยู่ในถ้วยแล้วพุ้นละ ได้เวลาเด้อพี่น้องเอ้ย
ดู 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 เอายก ถอย ถอยอีก
ต้มเปรต โอ้โห ยังเป็นโตเป็นโตอยู่ นี่ละ แนวนี้เขาเรียกต้มเปรต ดูใกล้ๆ ตาแซ่บบ่เนาะ
สมุนไพรมันเยอะ
สมุนไพรหลายเนาะ สมุนไพร
เหลือแต่สมุนไพรว่ะ
ฮ้อนๆ เลยล่ะนี่ ยังเป็นไออยู่เลย
พอก่อน พอ พอ เดี๋ยวล้น
นี่ นี่ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แจ่ว แจ่ว เดี๋ยวไป
สิพอสิยินบ่จัก อ้าว
ไม่สิต้องมาหยังหลายแล้ว
เอาคนละตอน
โอ้นะ มันบ่ปานนั้น ซิมจักตอนนี่ จักคำ
เออ
มาเด้อครับเด้อ บาดนี้ ต้มเปรดปลาไหล ยังบ่เคยกินดอกตั้งแต่เกิดมานี่
สิลองเบิ่ง
สิลองซิมเบิ่ง ต้มเปรดปลาไหลมันเป็นจั่งใด เด้อนี่ เดี๋ยวสิว่า ขี้ตั๋วได้นี่ ทำท่าซิมซื่อๆ นี่ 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 ตอนบักใหญ่ สิลองซิมเบิ่ง สิเป็นจั่งใด ซิมไปใกล้ให้โลด
นี่มันต่ำกว่า
บ่ บ่ สิ
เดี๋ยวมาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอา
สิลองซิมเบิ่งซะก่อน
ยอด
ก่อน คือกับเนื้อปลาเนาะ
เนื้อปลานิ่มกว่า เนื้อนิ่ม
ก็คือเนื้อปลาอยู่
เนาะ คือกันเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ คือเนื้อปลา เดี๋ยวสดน้ำหน่อยก่อน
น้ำสมุนไพร เห็นอยู่บ่
ก็แบบนี้นะ มา มา มา
ใส่กล่อง
มาโลด มาโลด มานี่โลด มาเขามันครบโลด
มา มา
เด้อครับพี่น้องเด้อ บาดนี้กินข้าวกันเด้อบาดนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมเด้อ เข้าไปกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวไปทำคลิปใหม่ๆ มาให้ได้ดูอีกเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ มา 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 ต้มเปรดปลาไหล